แตกจากแผล scab canker แล้วก็ขาดแคลเซียมใช้ ABC หว่านทางดินครับ หรือผสมกับเคมี1ต่อ1ก็ได้ครับ ส้มจากที่เคยแตกมากๆ ตั้งแต่ใช้มาก็ลดจำนวนการแตกลง
สวัสดีครับ ผมคุณากรเกียรติท่าทราย หรือน้องดรีม นักวิชาการเกษตรของบริษัท Esteem Intertrade ตรานกเงือก ปัญหาผลส้มแตกจะเป็นปัญหาที่พบกับเกษตรกรผู้ปลูกส้มสายน้ำผึ้งทุกปีนะครับ วันนี้เราจะไปพบกับพี่แอร์หรือคุณวิเชียรพรหมเทศ ผู้ที่มีประสบการณ์ทำส้มมากกว่า 10 กว่าปี ว่าเขามีวิธีการรับมือกับปัญหาผลส้มแตกกันอย่างไร
เอสทีมน้ำตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่แอร์เกษตรกรสวนส้มพิรัตพระธาตุบวกเต่า พี่แอร์เริ่มทำส้มมานานหรือยังครับ
แปลงนี้ทำมา10 กว่าปีแล้วครับ
พี่แอร์เจอปัญหาผลส้มแตกบ้างไหมครับ
มีครับ เจอปัญหาทุกปีครับ
สาเหตุการแตกนี่จากอะไรบ้างครับพี่
แตกจากแผล scab canker แล้วก็ขาดแคลเซียมครับ
อ๋อ ในเรื่องของการขาดแคลเซียมนี่พี่แอร์มีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับ
ใช้ ABC หว่านทางดินครับ หรือผสมกับเคมี1ต่อ1ก็ได้ครับ
อ๋อครับผม พี่แอร์ใช้ ABC มานานเท่าไหร่แล้วครับ แล้วก็รู้จัก ABC ได้ยังไงครับเนี่ย
ใช้มา 4 ปีแล้วเข้าปีที่ 4 แล้วครับ เพราะว่าก็มีน้องๆเซลล์จากบริษัทเอทีมาแนะนำครับ ก็ใช้มาตลอดครับ
อ๋อ ครับผม พี่แอร์ใช้ ABC ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าส้มจากที่เคยแตกมากๆ ตั้งแต่ใช้มาก็ลดจำนวนการแตกลงครับ
ปุ๋ย ABC ซิลิเกตนะครับ เป็นแคลเซียมทางดิน ลดการแตกของผลส้ม สาเหตุการแตกหลักๆนะครับ 1. ส่วนเนื้อขยายเร็วกว่าส่วนเปลือกทำให้เนื้อและเปลือกเสียสมดุล 2. เกิดจากสภาพอากาศแปรปรวน หรือต้นส้มได้รับน้ำเร็วและมากเกินไปทำให้เกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็ว และเซลล์ขยายตัวไม่ทัน 3. เกิดจากความไม่สมดุลของธาตุอาหารทำให้ผนังเซลล์ไม่แข็งแรง และ 4. สาเหตุอื่นๆ เกิดจากโรคและแมลงเข้าทำลายทำให้เป็นแผลและเกิดการแตก ดังนั้นเราจึงควรเติมปุ๋ย ABC ซิลิเกตผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี เนื่องจากมีส่วนประกอบไปด้วยของแคลเซียม 35% ซิลิคอน 25% และแมกนีเซียม 2% วันนี้ขอขอบคุณพี่แอร์นะครับ ที่มาให้ความรู้และคำแนะนำเรื่องการบำรุงส้มนะครับ ขอบคุณครับ หากเกษตรกรท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยหรือปัญหานะครับ สามารถคอมเมนต์ที่กล่อง คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ Esteem Intertrade คุณภาพคู่เกษตรกรไทย สวัสดีครับ
เอสทีมน้ำตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี นกเงือกเคมีหลากหลาย